สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ นำมาฝากทุกคนกันแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ผมนำมาฝากเป็นเรื่องราวของฟุตบอลครับ โดย วันนี้จะมาในเรื่องของประวัตินักเตะ ตำแหน่งกองหลังนะครับ ที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุด ในยุคนี้นะครับ คนคนนั้นคือ ติอาโก้ ซิลวาครับ ซึ่ง <coughs> ติอาโก้ ซิลวาเนี่ยปัจจุบัน เขาสังกัดกับสโมสรเชลซีครับ ทีมดังในพรีเมียร์ลีกครับ โดยติอาโก้ ซิลวาเนี่ย เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คศหนึ่งเก้าแปดสี่ครับ อายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับ เป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลครับ มีส่วนสูง <coughs> ประมาณ หนึ่งจุดแปดสาม เมตรนะครับ แล้วก็ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกอง กองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในยุคนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเล่นให้สโมสรเชลซีครับ โดยติอาโก้ ซิลวาเนี่ย เริ่มต้นเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนอาชีพครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพัน ครับ กับสโมสรฟลูมิเนเซ่ ต่อมานะครับก็มาเล่นให้กับสโมสร บาร์เซโลนา อี ซี ในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ครับ โดยก่อนจะกลับมา เล่นที่ฟลูมิเนเซ่อีกครั้งนะครับในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเป็นสโมสรระดับเยาวชนครับ จนกระทั่งครับเขาได้เลื่อน ขึ้นมาร่วมค้าแข่งกับ เพรดาแบรงกานะครับ ซึ่งเป็นสโมสร อาชีพ เมื่อปีหนึ่ง ปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม ครับ และปี สองพันสี่ กับสโมสรจูเวนตูเด้ครับ ต่อมาครับในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ครับ เล่นให้กับสโมสรปอร์โตบี และปี สองพันห้า สองพันหก ถูกยืมตัวให้เล่นกับสโมสรในยุโรปอย่าง เดียโมมอสโกครับ และจากนั้นนะครับเมื่อหมดสัญญาเนี่ยเขาก็กลับมาเล่นให้กับสโมสรฟลูมิเนเซ่ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับในปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ครับ ก่อนที่ จะกลับไปนะครับยุโรปอีกครั้งให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่อิตาลี อย่างเอซีมิลานครับ ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบเบิกทางให้ทั้งโลกรู้จักติอาโก้ ซิลวาครับ เพราะว่าฝีมือ ในการเล่นกับ เอซีมิลานเนี่ยโดดเด่นมากครับจนกลายเป็น หนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุโรป ช่วงนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จกับ เอ ซี มิลานนะครับ แล้วก็ กลายเป็นกองหน้ากองหลังระดับท็อปของยุโรปเนี่ย ปารีสเซนต์แชร์แมนทีมดังใน ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำการดึงเขาไปร่วมทีม ในปี สองพันสิบสอง ครับ ก่อนจะค้าแข้งยาว ถึง สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว แล้วก็ประกาศอำลาทีมนะครับ โดยก่อนที่เขาจะ เอ่อ อำลาปารีสเซนต์แชร์แมนเนี่ย เขาก็ได้สร้างชื่อนะครับในพาในการพาปารีสเซนต์แชร์แมนคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศนะครับ แล้วก็ เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ ลงเอยด้วยการพ่ายแพ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งทำให้เขาพลาดโอกาสในการคว้าทริปเปิลแชมป์ ก่อนจะ ออกจากสโมสรอย่างน่าเสียดายครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อเตียโกซินวาเนี่ย พลาดได้แชมป์ไปนะครับ เชลซีที่มีโทมัสทูเคิลที่เป็นอดีตโค้ช ของเขาเนี่ยในทีมปารีสเซนต์แชร์แมนก็ ทำการดึงเขาไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบ ครับ แล้วก็ เทพนิยายก็กำเนิดขึ้นครับ เพราะว่า พอเขาเนี่ย เข้าไปที่เชลซีนะครับปี สองพันยี่สิบ เขาก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็เป็นการประสบความสำเร็จ ที่ น่าเหลือเชื่อมากครับว่าเข้ามาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ แต่ได้แชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ที่เขาเนี่ยโหยหามาตลอดอาชีพค้าแข้งของเขานะครับ ไม่ว่าจะตอนอยู่เอซีมิลานหรือว่า ปารีสเซนต์แชร์แมน และที่สำคัญครับ โค้ชที่ เป็นคน พาเขาคว้าแชมป์เนี่ยก็ดันเป็นโทมัสทูเคิลนะครับที่ พาเขาชิง กับปารีสเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ เรียกว่า ประสบความสำเร็จอย่าง น่าภาคภูมิใจแล้วก็ จังหวะ ดีมากๆนะครับ สำหรับ ผลงานทีมชาติเนี่ย แน่นอนว่าก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ โดยเขาเนี่ยติดทีมชาติครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันแปด ครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติชุดศึกลุยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ แล้วก็ได้รับบทบาทเป็นกัปตันทีมชาติบราซิลครับ ชุดที่ชนะเลิศ ฟีฟ่า คอนเฟเดเรชั่น คัพ ปี สองพันสิบสาม แล้วก็จบอันดับที่สี่ครับในฟุตบอลโลกปีถัดมาปี สองพันสิบสี่ นะครับ รวมถึงได้ร่วมเล่นฟุตบอลในกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนสองครั้งครับ โดยได้รับเหรียญทองแดงในปี สองพันแปด และเหรียญเงินในอีกสี่ปีถัดมา นอกจากนี้ เขาได้ลงเล่นในโกปาอเมริกาสามครั้งครับ โดยพาทีมคว้าแชมป์ได้ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งบราซิลเนี่ย เป็นเจ้าภาพ สรุปแล้วนะครับ เขาก็ลงเล่นให้ทีมชาติมากกว่า แปดสิบ นัดครับ แล้วก็ แชมป์เมเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดก็คงเป็นโคปาอเมริกา ดังนั้นเนี่ยสามารถพูดได้ครับว่า ติอาโก้ ซิลวา ประสบความสำเร็จในทั้งสโมสรครับ แล้วก็ ในนามทีมชาติด้วยครับ สำหรับผมเนี่ย ก็เป็น แฟนคลับของติอาโก้ ซิลวาเหมือนกันนะครับ เพราะผมชอบในการเล่นของเขา ที่อาศัยเขาเรียกว่าเทคนิค การดักทางการอ่านบอล ซึ่ง สังเกตว่าติอาโก้ ซิลวาเนี่ย ไม่ใช่คนที่ รูปร่างสูงใหญ่นะครับ โดยส่วนสูงเขาเนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร หรือว่า เอาตีมกลมเป็น หนึ่งจุดแปด เมตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับกองหลังตัวกลางคนอื่นเนี่ยถือว่าตัวเล็กมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขามีทดแทนก็คือความรวดเร็ว ในการสกัดบอลความแม่นยำนะครับ การอ่านจังหวะ ซึ่งช่วยทำให้เขาเนี่ย ประกบกับกองหน้าระดับโลก แล้วก็ ทำได้ดีมาตลอดช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในทีมเชลซีถึงแม้ว่า ติอาโก้ ซิลวาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริง ทุกนัดนะครับ ในฐานะที่ว่าเขาเนี่ย ก็เป็นเหมือน อายุมากแล้วนะครับ แต่ว่า ในเกมใหญ่ๆเนี่ย อย่างนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งล่าสุดนะครับ ติอาโก้ ซิลวาก็ได้รับความไว้วางใจจากโทมัส ทูเคิลให้ ลงเล่นคุม แดนหลังนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ ผ่านเกมใหญ่มานับไม่ถ้วนนะครับ แต่ในเกมลีกเนี่ยที่มีการปะทะหนักๆ การต้องเล่นถี่ๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยได้ลงมากนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าติอาโก้ ซิลวาเนี่ยก็ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ให้กับรุ่นน้องในทีมได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดสนใจสำหรับติอาโก้ ซิลวานะครับ ก็คง ไม่พ้น ภรรยาของเขานะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลได้อีกคนหนึ่งนะครับสำหรับภรรยาของติอาโก้ ซิลวาครับ โดยที่เธอมักจะอัดคลิปนะครับ แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับ ฟุตบอล เกี่ยวกับ ทีมของเธอทีมของสามีเธอนะครับ บางครั้งก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มนักเตะในทีมของ สามีนะครับ ซึ่งจะพูดตรงๆพูดตลกๆซึ่งทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นไวรัลในหมู่ แฟนบอลของเชลซีนะครับแล้วก็แฟนบอลพรีเมียร์ลีกแน่นอน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ประวัติของเตียโก้ซินวาครับกองหลังระดับตำนานคนนี้นะครับ ซึ่ง ใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย ผมมีเนื้อหาประมาณนี้จะนำมาลงอีกเรื่อยๆนะครับใครอยากได้ ประวัตินักเตะฟุตบอลคนไหน อยากรู้จักกับใครมากขึ้นเนี่ยก็พิมพ์ไว้ครับเดี๋ยว ถ้าผมมาอ่านเนี่ย ผมจะพยายามไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมครับรอติดตามคลิปต่อๆไปที่ช่องนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ